ผัสสะนี่แหละคือทำให้เกิดกรรม อาจารย์แต่ผมเนี่ยหนูเนี่ย บางทีเนี่ยไม่ได้นึกถึงเลยนะไม่ได้มีอะไรผัสสะกระทบมาเลยนะแต่ทำไมระลึกได้ล่ะมันต้องมีผัสสะกระทบ เพื่อนมันกำลังโทรหาแฟน แต่แฟนเราไหมไม่ใช่แฟนเรามันโทรหาแฟนมัน เราระลึกถึงแฟนเราได้เลยเพราะอะไรผัสสะกระทบมันพูดถึงแฟนมันเนี่ยระลึกถึงแฟนเราเลย มันไม่จำเป็นต้องเอาผัสสะไปกระทบต่อหน้าต่อตากันอย่างเดียวนะอยู่สุดขอบจักรวาลก็ผัสสะกระทบกันได้มันกระทบผ่านทางไหนก็ได้ใช่หรือเปล่า พุทธเจ้าจึงบอกจิตมันไวดุจกระพริบตาไงมันไวจนตาไม่ทันอ่ะมันเห็นนิดเดียวมันกระทบนิดเดียวมันรับรู้ได้เลย ไปนั่งอยู่ในที่เหงาๆแป๊บเดียวอ่ะมองเห็นขอนไม้อย่างเงี้ย ใจมันดีดขึ้นมาสัญญามันจำได้ว่าเราเคยนั่งอยู่กับแฟนเราตรงนี้ ทั้งที่มันนั่งอยู่ไหมไม่ได้นั่งแต่อะไรผัสสะกระทบเห็นขอนไม้ที่เคยจำได้ไหมรู้ว่าเคยนั่งด้วยกันมาดีดยังดีดเลยทันทีทุกเกิดเลยคิดถึงแฟน เห็นไหมมันดีดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยเวลาเราเกิดความทุกข์ในใจเราอะ เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นไปตั้งนานแล้วไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วทำไมมันกลับมาลึกได้ มันต้องมีผัสสะไปกระทบ ต้องเจออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปกระทบมันอ่ะมันถึงได้ดีดใจตัวเนี้ยกลับขึ้นมาใหม่ได้ถ้ามันไม่มีตัวนี้กระทบนะให้ตายก็เกิดไม่ได้เพราะอะไรผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม กรรมมโนกรรมมันเกิดได้ไหมล่ะได้นี่เราเจอแฟนต่อหน้าต่อตากันเราจับมือแฟนเป็นกายกรรมไหมเป็นกายกรรมเราพูดกับแฟนเป็นวจีกรรมไหมเป็นวจีกรรมแต่เราอยู่ห่างกันมันจะเป็นวจีกรรมกับมโนกรรมยังไงไม่มีโทรศัพท์นั่งอยู่ในห้องนี้กำลังนั่งฝึกปฏิบัติอยู่เราก็มีมโนกรรมถึงแฟนได้ถูกต้องป่ะ ดังนั้นกรรมมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้ไม่อาศัยกายกับวาจาใจก็คิดได้ มันจึงเกิดความทุกข์ตลอดเวลาในใจมันจึงเกิดความสุขตลอดเวลาในใจ ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ใจหมดเลย แล้วอะไรเป็นเหตุผัสสะเป็นเหตุ เนี่ยแค่อาจารย์พูดเรื่องสามีภรรยาเนี่ยบางคนอาจจะคิดไปแล้วก็ได้ว่าเออแล้วสามีกูทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วภรรยาฉันทำอะไรอยู่ตอนนี้ แต่ในขณะที่อาจารย์กำลังพูดถึงสามีภรรยาอยู่เนี่ยเชื่อไหมผัสสะบางคนกระทบกระแทกไปหาจุดอื่นได้เชื่อป่ะ สามารถกระทบไปถึงจุดไหนได้ไหม สามารถกระทบไปได้ว่าข้างล่างตอนนี้เขาเตรียมกับข้าวเสร็จแล้วหรือยัง เชื่อไหมสามารถกระทบได้ มหัศจรรย์มากเพราะอะไรมันนึกถึงว่าเมื่อเช้านี้แฟนทำกับข้าวอะไรให้กินพอเวลาพูดถึงแฟนมันเลยไปกระทบถึงอาหารด้านล่างด้วยเห็นไหมการปรุงแต่งมาได้มากขนาดนั้น แล้วเราสามารถเห็นอาหารได้เลยไหมว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง เห็นได้เลยตอนนี้เดี๋ยวนี้แม้ตายังไม่ไปเห็นนะแต่มโนกรรมปรุงแต่งได้ไหมปรุงแต่งได้ เมื่อตุงปรุงแต่งแล้วจะเกิดความยึดมั่นถือมั่นในการปรุงแต่งนั้นได้ไหมย่อมได้อีกเช่นเดียวกัน เขาล่ำลือกันมาโดยสัญญาความจำได้ไม่รู้แต่ไม่เคยกินไม่เคยเห็นว่าข้าวหมกไก่ทอดอร่อยมาก ข้าวเป็นสีเหลืองๆห่อไว้อย่างดีขนมนมเนยเต็มไปหมดเราก็เริ่มจินตนาการข้าวหมกต้องข้าวเรียงสวยงามไก่ทอดต้องไก่ทอดกรอบอร่อยยิ่งกว่า เค เอฟ ซี เราก็เริ่มปรุงแต่งขนมต้องเป็นขนมคาวหวานอย่างอร่อยเลิศเลอ perfect กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ พอเวลาเราลงไปจริงๆเป็นไงอาหารเหลืออยู่นิดเดียวกินเข้าไปก็ไม่อร่อย ไม่สามารถเสพสมกับรสชาติอาหารตามที่ตัวเองปรุงแต่งไว้เกิดทุกข์ไหม ทุกข์ทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ที่ปรุงแต่งเมื่อกี้นี้ต้องเป็นไปตามความพอใจตามที่เราคิดไว้ทุกอย่าง ทุกข์แล้วนะความทุกข์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาเลยแต่เราเห็นมันทันไหมเนี่ย ไม่เคยทันเพราะอะไรไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปตามดูมัน ดูในปัจจุบันทันไหม ไม่ทันวิธีการเดียวคือย้อนกลับไปดูในอดีต เนี่ยสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดคืออดีตทั้งหมดไม่ใช่ปัจจุบัน หรืออาจารย์อาจจะปรุงแต่งไปถึงอนาคตก็ได้เพราะข้าวยังไม่ได้กินใช่ไหมแต่ปรุงแต่งไปถึงอนาคตแล้วว่าจะเป็นยังไงจะได้ยินได้เป็นยังไงบ้างเราเห็นไปหมดทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเราอาศัยอำนาจของการปรุงแต่งทางจิต ให้มันมีมันเป็นขึ้นมาอยู่กันคนละซีกฟากโลกก็ปรุงแต่งให้เจอกันได้ในจิต เรารู้ไหมต่อให้เราคิดถึงสามีภรรยาเราแล้วเราไม่มีโอกาสได้เจอกัน ต่อให้เป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักแต่เราเคยเห็นในหน้าทีวี เราก็สามารถปรุงแต่งให้ไปเสพกามกับเขาได้ จนเกิดความพอใจด้วยการสำเร็จความใคร่ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองทำได้ไหม ได้ แป๊บเดียวเลยทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาทางใจเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมโนกรรมเกิดการประทุษร้ายก่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำเราเข้าไปประทุษร้ายกับเขาเรียบร้อยแล้ว นี่ทุจริตมโนทุจริต เกิดการกรรมทางทางทางใจแล้ว มโนกรรมคือใจ ดังนั้นตัวมโนกรรมเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่ที่สุดเลยไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจเลยใจใหญ่ที่สุดหนักที่สุดให้ผลลาดเอียงเทเอียงทำน้ำหนักมากที่สุดเลยคือมโนใจ ดังนั้นการพิจารณาหรือโยนิโสใคร่ครวญตามธรรมโยนิโสมนสิการคือการกำหนดหมาย ไว้ในใจเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้อะไรทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาดูเห็นตามความเป็นจริงได้ แล้วเมื่อเราเห็นตามความเป็นจริง แรกๆจะยึดมั่นถือมั่น